อยู่ยังไงก็ไปโดนหลอกแล้วมันอายเขาอะไรอย่างเงี้ยกลับมาอยู่กับหนูเถอะ
อืม เออ
ให้แม่ลองสักครั้งได้ไหมถ้าพูดแม่ลองไปแล้วมันผิดแต่แม่จะกลับ
เดี๋ยวก่อนนะคำว่าแม่ลองสักครั้งคือ
ลองคบดูสักครั้ง
อ๋อลองคบเออเดียน่ใจหายแวบนึกว่า
ใช ตอนนั้นอาจารย์หนูก็ยังรูปร่างดีอยู่นะคะ
<coughs> ค่ะ เออ
ห้าสิบหกโลแล้วก็เป็นนักร้องแล้วหนูก็แต่งตัวค่ะอาจารย์
โอ้ยก็ยัง ตอนนั้นก็ยังสวย
ดูรูปเก่าๆได้เลยใช่มีคนมาติดเยอะ
เออ ตอนนี้เธอก็ยังดูสวยเธอดูแบบสวยแบบมีราคา
หกสิบแล้ว
แบบคุณนาย
ค่ะแล้วตอนนี้ลูกก็เหมือนเสียใจร้องไห้ประชดประชันแม่อยู่พักหนึ่ง
เออ
แล้วพอพอไปอยู่กับบาสปุ๊บเนี่ยเขาก็ห้ามไม่ได้แต่เขารอรับอยู่แล้ว
ค่ะทีนี้แต่ในในขณะที่ลูกแบบเตือนเตือนเราเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากพิสูจน์ความรัก
มันมันหน้าด้านมากกว่ามั้งจาน มันหน้าด้านมากกว่าหนูเนี่ยหน้าด้านที่จะไม่ไม่ยอมกลับไปอยู่กับลูกหน้าด้านที่จะลุยต่อ
เออ
คือหนูไม่กลัวอะไรอ่ะกูกูจะเอาอ่ะ คือกูจะเอาอ่ะ
คือเธอ ฉันถามจริงๆเธอมีความรู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่เจอแล้วเธอถูกใจมาก
ไม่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 เลยหนูมีผู้ชายเข้ามาพัวพันเยอะมาก
ค่ะ
แต่หนูไม่ได้ถูกใจเขาเลยเพราะว่าเขาไม่ได้หล่อเขาไม่ได้หล่ออะไรมากมายเลย
ค่ะ ค่ะและฉันถามเธอหน่อยสิเวลามีคนเขาพูดอ่ะโอ้ยอายุขนาดนี้มีผัวเด็กแล้วเด็กมันก็หลอกหมดเนื้อหมดตัวอย่างนั้นอย่างนี้เธอตอบยังไงบ้าง
ตอบยังไงบ้างเหรอคะ
เออ
คือหนูเป็นคนแรงหนูเป็นคนร้าย
เออ ไหนลองตอบฉันถามซิ
แต่ก่อนแต่ก่อนหนูร้ายแต่เดี๋ยวนี้หนูอะไรก็แล้วแต่หนูถือว่าอภัยคือสิ่งที่ดี คนที่ทำร้ายหนูแรงกว่านี้เยอะหนูก็อภัยแต่ถ้าหนูจะบอกว่าถ้าคุณจะพูดคำว่ามาโดนหลอก
ค่ะ
หนูก็ขอบคุณที่ที่เป็นห่วงหนูว่าหนูจะโดนหลอกแต่คุณก็พูดให้ดีหน่อยไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมึงก็ผูกคอตายกูไปทำอะไรให้มึงต้องมาพูดคำนี้
เออ
ใช่ไหมกูไปทำอะไรให้มึงกูไปกัดมึงเหรอเพราะฉะนั้นอย่าพูดคำนี้ถ้าคุณจะเตือนคุณก็บอกคุณอ่านระวังไว้นะหรืออะไรอย่างนี้ดีกว่าคุณมองโลกในแง่ดีชีวิตคุณจะดีขึ้น
อืม เออคำนี้
จริง
ใช่ไหมคะ
จริง
และอีกอย่างหนึ่งก็คงไม่มีใครอยากจะคิดให้ตัวเองแบบมีประสบการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตเธอก็คิดว่าเธอก็ต้องเลือกแล้วกี่ปีก็กว่าเธอจะตัดสินใจคิดว่าเดินหน้ากับผู้ชายคนนี้กี่ปีที่เธอรอ
ใช่ ตอนที่หนูแข่งขันกับพิวเพื่อนรักอ่ะหนูบอกกับพิวว่างั้นพรุ่งนี้กูจะไม่ไปเล่นแล้วคือหนูชอบไปเล่นนู่นเล่นนี่
อ่าอ่า
ก่อนเข้าร้านน่ะหนูจะเป็นเจ้าแม่ในร้านเลยนะคะ
ค่ะ
นักร้องอ่ะดาราสวยมากเลยเป็นนางนางงามได้เลยร้อยคนหนูแก่ที่สุดในร้าน
ค่ะ
แล้วนางฟ้าหมดเลย ขึ้นไปเนี่ยมาลัยเป็นหมื่นๆทุกคนหนูก็ชนะมาตลอด
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่ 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 นี่ไอ้เต็มไปหมดเลย